สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้คนรักธรรมชาติ จะพาพี่น้องมาเที่ยวชมสวน ไร่นาสวนผสมของลุงเดือดป้าพวยนะครับเขาปลูกไว้หลายที่หลายอย่างเลยนะครับ สวัสดีครับลุงเดือดครับสวัสดีครับป้าพวยครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตพา มามาเยี่ยมชม
ครับ
นะครับทำอะไรไว้บ้างครับ
ครับปลูกต้นไม้ผสมผสานครับต้นไม้ต้น
ครับ
ปลูกกับผสมผสานกับต้นกล้วย
ไอ้ต้นที่ที่เห็นอยู่นี่คือต้นอะไรครับเนี่ย
อ้อย อันนี้ต้นฮอกกานีครับ
มะฮอกกานีโอ้โหสวยงามมากครับพี่น้อง
ครับ
ปลูกไว้กี่ปีแล้วครับ
เพิ่งจะเข้าสามปีนี่แหละครับนี่เริ่มสามปีเข้าปีนี้แหละ
โอ้ อ๋อ
สอง
สามปีได้แค่นี้เองเหรอทำไมทำไมมันโตช้าจัง
ครับ คือ
มันไม่มีน้ำ
คือมันขาดน้ำครับ
อ๋อ
ขาดน้ำ
เพราะว่าเท่าที่ผมรู้เนี่ยมะฮอกกานีเขาบอกว่ามันจะโตเร็วมาก
ครับ
นะครับ
ถ้ามันมีน้ำมันก็
คือ
อ๋อ
ปลูกแบบธรรมชาติคือไม่มีน้ำไม่อะไร
เออปลูกธรรมชาติไม่ได้มาดูแลเขา
ได้
ครับ
ใช่ไหม
รดน้ำไม่ได้อะไรมันเลย
ครับ
อ๋อปลูกให้ธรรมชาติเลี้ยงเทวดาเลี้ยง
ไม่ได้ดู ให้เทวดาเลี้ยง
อ่าครับผมงั้นพาชมเลยครับมีอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ
อ่าป้าพวยเดินนำเลยครับไป
อ่ะครับ
เตะ
<laughs>
อันนี้ต้นประดู่ครับนี่ต้นประดู่คือมันเป็นดินของเขาเขาก็โตไวครับนี่
นะฮะ อ๋อเป็นเป็นดินเอ่อธรรมชาติ
ครับ เป็นดินธรรมชาติ
เอ่อเป็นป่าธรรมชาติสมัยก่อนเขาอยู่มีต้นประดู่ใช่ไหม
ครับ ต้นประดู่
อืมครับ
อันนี้ยางนาครับนี่
ยางนา
ครับยางนา
ยางนาปลูกกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ครับพร้อมกันเลยครับนี่
พร้อมกันอ๋อแต่ประดู่มันโตกว่าเนาะ
ครับ ดูมโตกว่าคือเป็นดินของเขา
อ๋อ อ๋อ
ที่ของเขา
ธรรมชาติเขาคัดสรรไว้ให้แล้วว่าตรงนี้จะต้องเป็นที่ของอันนี้ใช่ไหม
ครับ
แต่พอเอาต้นยางนามาปลูกมาลง
ครับ
มันก็เลยอาจจะโตช้ากับกับต้นที่ ธรรมชาติเขาคัดสรรไว้คือต้นต้นต้นเดิมนะครับเป็นท้องถิ่นเดิม
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้ เออ มะขามมะขามมะขามเปรี้ยว
มะขามเปรี้ยว
ขามลูกใหญ่
โอ
เนี่ยลูกให้ญ่ที่เขา ตลาดเขาต้องการ
โอ้มีปลูกมะขามเปรี้ยวด้วย
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้ไม้เต้ต้นเต้
อ๋อมะค่าแต้
มะขามเต้
ครับผม
ครับ อืมอันนี้ก็เอ
อ่า อันนี้สักทอง
ครับไม้สักทองสักทอง
สักทองโอ้โหงามมากเลยสักทอง
ครับ
ปลูกกี่ปีแล้วครับเนี่ยทำไมถึงได้โตขึ้น
ครับพร้อมกันเลยครับ
โอ้สาม
เข้าสามปีครับ
สามปีโอ้โห
นี่เข้าสามปีนี่แหละเรา
นี่
เราปลูกเดือนอะไรเดือน เดือนสิงหาเราปลูกเดือนสิงหานี่
อ๋อ
สิงหาปี ปีหกสอง
อืม
ปีหกสองครับ
ปีหกสองหกสาม
ครับ ครับ
สามสองปี
ครับสอง
สองปีสองปีไม่ใช่สามปีถ้า
ไม่ใช่สามเนาะไม่ใช่สาม
หกสองใช่ไหมหกสอง
หกสองครับ ปลูกสิงหาเดือนสิงหา
สิงหาหกสอง
วันแม่ปลูกวันแม่
อ๋อหกสองหกสามนี่เข้าปีหกสี่
ครับเนี่ยจะเข้า
เป็นเข้าปีที่สอง
เข้าปีที่สองครับ
อ๋อเข้าปีที่สองไม่ใช่สามปีเข้าปีที่สอง
ครับ ครับ
ครับผม
ครับเนี่ยต้นไม้พยูงนี่ต้นพยูงครับ
อุ้ย โอ้ปลูกพยุงด้วยอู้ทำไมพยุงก็โตเร็วจัง
ครับ นั่นแหละเป็นดินของเขาครับ
อ๋อเมื่อสมัยก่อนมีพยุงอยู่แถวนี้ใช่ไหม
มีครับมี
อ๋อเห็นไหมพี่น้อง
ครับ ครับ
เอ่อนี่คือธรรมชาติธรรมชาติเขา เอ่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ธรรมชาติเนี่ยเขาจะคัดสรรว่า ตรงไหนเหมาะกับอะไร ตรงไหนเหมาะกับอะไรถ้าเราไปฝืนเขาก็จะเห็นอย่างที่ที่เห็นเนี่ยคือปลูกได้แต่ว่าจะโตได้ไม่ดีเท่ากับ
ครับ เหมาะกับ ครับ มันโตช้าโตเร็วกว่ากันครับ
เออโตเร็วโตช้าต่างกันครับผม
ครับ อันนี้อ้อยมาจากสุพรรณก็เอาเอามาจากสุพรรณครับอ้อยเขาที่เขาขันเอาน้ำขายครับ
อ๋อโอ้โห
เนี่ยจะขยายรอบๆนี่แหละครับ
ครับ
ให้ ไอ้ดินมันชื้นมันแฉะก่อน อันนี้ไม้แดงผสมกับพยุงครับ
อ๋อ โอ้โหไม้แดง
<laughs>
สวยมากเลยพี่น้อง ต้นโอ้โหแข็งแรงมากไม้แดงนี่เป็นไม้เป็นไม้อะไรไม้เนื้อแข็งหรือไม้เนื้ออ่อน
ครับ ไม้เนื้อแข็งครับ
ไม้เนื้อแข็งใช่ไหม
เนี่ยไม้ไม้ ดีชั้นเลิศเลยครับดี
ไม้โบราณชั้นเอ่อไม้โบราณจริงๆเลยใช่ไหมครับ
ไม้โบราณครับ ครับ เราทำเสาบ้านเสาอะไรเนี่ยต้นที่แข็งแรงมากเป็นไม้ไม้เอกของของพื้นบ้านเลยครับ
อ๋อ ครับครับ โอ้ใช่ใช่ใช่ไม้แดงไม้ประดู่เนาะ
ครับ ไม้แดงไม้ประดู่
ไม้หลักเลย
และไม้จิกและก็ไม้พยุงไม้พยุงเนี่ย
ของ ไม้จิก เอออันนี้ก็พยุงใช่ไหม
ครับพยุงครับนี่
อืม
พยุงเยอะ
สวยมากพี่น้องสวยมาก
กำลังจะขึ้นแล้วเนี่ย
อืม นี่ก็พยุงใช่ไหม
ครับนี่พยุงครับ
อันนี้ไปเอาพันธุ์มาจากที่ไหนครับพยุง
อันนี้เอามาจากบ้านตะมาครับ ช่วงนั้นเอาไปซื้อเขา
อ๋อ อ๋อเพราะว่าอาตมาเขาปลูกเยอะเนาะ
ครับแต่ของคุณคำนึงเขา
อ๋อมาจากบ้านคุณคำนึง
อันนี้นี่ อันนี้ยางนาดูครับดินมันดินไม่ใช่ดินของเขาเลยโตช้าครับ
เออ นี่เห็นไหมพี่น้อง เอ่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อที่ผมพูดเมื่อกี้เพราะว่าธรรมชาติเขาคัดสรรเอาไว้ว่า ดินตรงนี้มันเหมาะควรจะเหมาะกับอะไรมากกว่ากว่าอะไรนะครับ อ่าผมเห็นมี ต้นอันไอ้พวกเนี้ย มีต้นใบไม้ใบหญ้าเนี่ยเรียกอะไรนะ
อันนี้
ไอ้หญ้าดอกขาว
หญ้าดอกขาวครับ
อ๋อหญ้าดอกขาวอันนี้มันมาเองใช่ไหม
มาเองครับอันนี้ธรรมชาติที่มันมาเอง
อืม ครับ ครับครับ
ครับ
อันนี้
เนี่ยนี่มีแต่อันนี้ไม้ เออไม้ประดู่ครับ
โอ้ไม้ประดู่สวยมากเลยพี่น้องนี่เห็นไหมนี่คือถิ่นของเขาแน่นอนเลยอย่างนี้ใช่ไหม
มีแต่ประดู่ครับ นี่ดินของเขา
เนี่ยที่ของเขา
โตไว
อ่า
<laughs>
อ่าแล้วอันนี้ต้นอะไรครับนี่
อันนี้ต้น ไอ เดิมตะซีนะต้นราง
เดิมตะเซกอ่าภาษาเขมรเดิมตะเซก ภาษาไทยก็ต้องต้นอารางพี่น้อง
ต้นราง
อ่าต้นอารางเดิมตะเซกภาษาภาษาเขมร
ครับ
นะครับภาษาไทยเรียกต้นอารางนะครับ
ครับ อันนี้มะกอกครับมะกอกกำลังขึ้นแล้ว
มะกอก เออมีมะกอกด้วยปลูกมะกอกด้วย
ครับ
เนี่ยดูอันนี้ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยตัวนี้คืออะไร
ครับประดู่ครับ
โอ้โหพี่น้องเห็นไหม
นี่ประดู่ทองครับมีประดู่มีมีแต่ประดู่ทองทั้งนั้นเลยครับ
ประดู่ทองเอาประดู่มีมีหลายชนิดเหรอ
มีหลายชนิดครับ
อ้าวเหรอ
ครับอันนี้ประดู่ทองและประดู่พื้นบ้านก็มันมันต้นมันมันต่างกันครับ
อ๋อ
ประดู่คือประดู่ทองกิ่งมันเยอะ
อ๋อประดู่ทองเขาเรียกประดู่ทอง
ครับ
โอ้ นี่มะเขือก็มี
มะเขือมี เหลือกินกินไม่ทันครับไปเอาเอาเอาไปบริโภคไม่ทันก็เลยมัน
กินไม่ทันสุกหมดแล้ว เอ่อบริโภคไม่ทัน <laughs> นี่ขนาดไม่ได้ไม่ได้ทำไว้เยอะเท่าไหร่เนาะยังกินไม่ทันไม่เก็บไปขายมั่งเหรอครับ
ครับ ครับ โอ้ไม่มีเวลา
เออ <laughs> แต่มีมีอ้อยด้วยใช่ไหม
มีอ้อยครับนี่อ้อยมาจากสุพรรณเอาพันธุ์มาจากสุพรรณ
อ้อย เออ เอ่ออ้อยอ้อยกิน
อ้อยหวานครับอ้อยหวานเขาคั้นเอาน้ำขายไงครับ
อ้อยหวานนะครับ อืม
ครับ
อันนี้ปลูกแบบว่าไม่ได้ดูแลเลยอะไรเลยใช่ไหม
ครับปลูกไว้ เอ้ไม่ได้ดูแล <laughs> ไม่มีน้ำมีอะไรรดเลยคือปลูกไว้ธรรมชาติเลย
เออ ครับ
อันนี้หญ้าให้หญ้าให้วัวครับนี่
โอ้นี่หญ้าหญ้าหญ้าเรียกหญ้าอะไรนะ
ครับนี่ หญ้าเอโรซี่โรซี่
หญ้าโรซี่นะครับไปเอา
ครับ โอ้เลยเลย แมงเพงโกล่าเพงโกล่า
อ๋อแพงโกล่าอ๋อหญ้าแพงโกล่า
ครับเพงโกล่า ครับคือไปเอาพันธุ์มาจาก
อ่า
เขตบุรีรัมย์นั่นแหละมันไม่รู้บ้านไหนตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
เขต ไม่ใช่เขต เขตอำเภอเมืองเขตอำเภอเมือง
อืม
ครับ
อันนี้อันนี้ไว้ทำอะไรหญ้า
อันนี้ไว้ให้วัวครับ
อ๋อให้วัว
ครับ
ครับผม
ปลูกไว้ให้วัว
ครับ แต่ตอนนี้ดูเอ่อดูกล้วยเขาก็ยัง
<laughs> นี่กล้วยปลูกธรรมชาติเลย
ครับ
ครับไม่ได้รดน้ำรดอะไรเลยไม่ได้นี่เลย
อ่าให้เขาหากินกันเองตามธรรมชาตินี่ตอนนี้คือเดือนเมษาครับขณะที่ถ่ายทำนี่เดือนเมษามันแรงมากๆเลยพี่น้องแต่
ครับ ครับอันนี้หน้าแล้งครับ พอถึงหน้าฝนทีนี้เขาก็จะเริ่มเจริญเติบโตแล้ว
อ่าครับ
ครับ
ดูดูมันแรงมากแต่ว่าทำไมต้นไม้เขายังเขียวชอุ่มเลย อันนี้
ครับ ไม่ได้อาศัยน้ำอาศัยอะไรเลยอาศัยธรรมชาติเขา
ครับ เออ
เกิดมาเองเลย
ครับ
แต่ได้ดูนะครับต้นประดู่เขาคือเป็นดินของเขานี่ไม้พยุงเนี่ยครับดู
ครับ นั่นน่ะ ครับ
กำลังสวยเลยครับ
ปลูกที่เอ่อปลูกถูกที่ถูกทางมันเขาก็จะโตใช่ไหม
ครับ
เออ อย่างนี้เวลาจะปลูกต้นไม้แล้วก็ต้องเรียนรู้สิว่า
ครับ
อ่าถิ่นนี้ที่ตรงนี้ควรจะปลูกอะไร
สมควรที่จะปลูกต้นอะไรให้มันโตไว
สมควรที่จะปลูกต้นอะไร อ๋อคือไม้ท้องถิ่นเดิมใช่ไหมที่ธรรมชาติเขาคัดสรรเอาไว้คือควรจะปลูก
ครับ ที่เออคือดินธรรมชาติของเขา
อืม
เขา จะเจริญเติบโตไว
ครับ
เนี่ยดูต้นนี้มันมันสมบูรณ์
นั่นน่ะสิ
ครับ <laughs> แค่สองปี
นั่นน่ะ สองปีพี่น้องดูดินั่นน่ะห้าเมตรหกเมตรแล้วน่ะ <laughs> ห้าเออสองสองปีได้ขนาดนี้เหรอนี่แสดงว่าเป็น ถูกที่เขาแล้ว
ครับถูกที่
ครับ
อันนี้หญ้าให้วัวครับหญ้า
อ๋อ ผมมองตอนแรกนึกว่าเป็นอ้อยต้นใหญ่มาก
ครับไม่ใช่นี่หญ้าวัว
<laughs> ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยปลูกกันแล้วต้นหญ้าพวกนี้เพราะว่ามันใช้ มันใช้เครื่องเยอะ
อ๋อ
ครับ เขาปลูกเนี่ยหญ้าแบบ <coughs> นี่แหละมันตัดแล้วเขาไปกินเลยอันนี้ต้องเอาไปบดให้มันกินอีกมันเสียเวลาหลายขั้นตอน
เออ อ๋อ อ๋อแต่หญ้าที่ปลูกเอาไว้นั้นคือตัดไปกินได้เลย
ตัดไปกินได้เลยครับ
อืมไม่ต้องบด
ไม่ต้องบดอันนี้
อืม
หญ้าพวกนี้เราตัดไปเราต้องไปบดอีกมันเสียเวลาช้ามัน มันเสียเวลานาน
อืม
<coughs> ทีนี้เขา
ครับผม
ไม่ค่อยปลูกกันแล้วเขาปลูกเอานี่หญ้านี่แหละ
ครับ
หญ้าแพงโกล่า
ครับ
ครับ
แสดงว่าแถบนี้เท่าที่ผมเดินมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นใครปลูกหญ้าตัวนี้เลย แล้วทำไมเอ่อลุงเดือดได้ได้ถึงคิด
ครับ คือ
อ่าปลูกหญ้าตัวนี้
มีเพื่อนเขาแนะนำมาก็เลยผมเอา ลองมาเอามาปลูกดูปลูกก็ไม่ปลูกไม่ยากครับ
อ่า ครับ
คือเอาไถเสร็จแล้วก็ ตัดเอาเอาต้นมันไปโรยโรยแล้วก็ให้รถเขาบดเขาปั่นให้ทีนี้มันก็จะขึ้นเลยครับมันไม่ยากแล้วไม่มีต้นต้นหญ้าอะไรที่มันจะขึ้น
อ๋อเอาต้นไปโรย
ออกมาด้วยมันมีแต่ต้นของเขาทั้งนั้นเลยครับ
อ๋อเออเออเออได้ความรู้ใหม่ได้ความรู้ใหม่
ไม่มีหญ้าอะไรมาแทรกซ้อนได้ครับ
ครับผม
ถ้าเขาขึ้นได้แล้วเนี่ย
ครับ
<coughs> และปลูกได้เป็นสิบปีครับปลูกทีหนึ่งได้เป็นสิบปี
เออ อ๋อถ้าปลูกแล้วนี่ตัดแล้วมันมันงอกขึ้นมาอีกได้ไหม
ครับมันจะขึ้นมาอีกครับขึ้นตลอดครับตัด
อ๋อ แสดงว่าปลูกครั้งเดียวสิอย่างงี้
ครับปลูกครั้งเดียวได้สิบปีครับ
อืม
เราตัดตลอดเรา พอถึงเวลาตัดแล้วก็ตัดเราก็ทยอยตัดตามเรื่อยๆ
ครับ ครับ
แล้วไอ้ที่ตัดก่อนมันก็ขึ้นตามมา
อ่าครับผม
ทยอยตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับผมครับผม เอ่อตอนนี้ที่เราถ่ายทำตอนนี้มันมันกลางแจ้งเลยพี่น้องผมไม่รู้ว่าอ่าภาพที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับแต่ผมรู้แต่ว่าต้นเขากำลังงอกงาม
ครับ
หน้าแล้งแต่ต้นเขากำลังเจริญงอกงาม
กำลังสวยเลยครับกำลัง
อ่าเนี่ย
ต่อยอดนี่
ทอดยอดมาโอ้โห